ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับผมพามารู้จักกับโปรกอล์ฟท่านหนึ่งนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามีหลายบทบาทหลายความสามารถมากๆนะครับยืนอยู่ข้างๆผมนี่เองนะครับโปรเดชนั่นเองครับสวัสดีครับโปรเดชครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยามครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำโปรเดชแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ในสนามกอล์ฟนะครับ ก็เป็นโปรเดทครับผม ครับ
และนอกสนามกอล์ฟเป็นอะไรครับ
ถ้าอยู่ที่สนามบินก็จะเป็นกัปตันเดชครับผม
โหเป็นกัปตันเดชครับท่านผู้ชมนี่สองงานผมจะบอกท่านผู้ชมว่ามันไม่ใช่มีแค่นี้นะเขาทำอย่างอื่นอีกคือคนเก่งทำอะไรก็เก่งนอกจากนี้โปรเดชทำอะไรอีกผมจำได้คุณเพิ่งลงหนังสือพิมพ์ไปเกี่ยวกับขนม
อ่า ตอนนี้ก็ทำเป็นงานอดิเรกนะครับก็เปิดเป็นเบเกอรี่นะครับ
ครับ
เป็นร้านออนไลน์นะครับชื่อ
ครับ
อ่า ร้าน Flying Sweet ครับ ก็ใช่
Flying Sweet
ก็ขายหลักๆก็เป็นบราวนี่ soft cookie ครับพี่แล้วก็
ครับ
อ่า marble cake
เห็นบอกว่าขายดีจนจะเลิกทำงานแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ สาธุครับผม
<laughs>
สาธุครับ
แต่ขายดีจริงๆท่านผู้ชมเพราะบอกเลยว่าได้ข่าวว่าคุณใช้วัตถุดิบที่ดีมากแล้วมันเลยทำให้คนเนี่ยไปเป็นกระแสในการที่โอ้โหสั่งกันเยอะมากจริงไหมฮะอย่างนั้นจริง
ครับ ใช่ คือเรามีโอกาสไปบินต่างประเทศเนาะนะครับ
ๆครับ
เราก็ไปเจอไปชิมของที่มันแบบ เออ มันคุณภาพมันดีจริงๆนะครับแล้วก็เวลาเราไปกินหลายที่เนี่ย
อืม
เวลาเรากลับมาได้เป็นผู้ทำเองเนี่ย เราก็อยากให้คนที่ได้ทานเนี่ย เออ ได้ทานของดีๆอร่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในราคาที่แบบเรียกว่าสมเหตุสมผลแล้วกัน
ครับ ครับ
อ่า อย่างนั้นดีกว่า
โอ้โหเรียกได้ว่าท่านผู้ชม
ครับ ใช่
เอาเป็นว่าสามเรื่องนี้หลักๆก่อนเรื่องอื่นยังไม่ต้องพูดถึงแค่นี้ก็เยอะแล้วแต่เดี๋ยวเราจะให้โปรเดชไปเริ่ม tee off ก่อนไปเดินคุยกันดีกว่าว่าเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างครับเชิญเลยครับโปรเดช
ได้ครับ ได้ครับผม
อ่ะโปรเดชครับหลังจากที่เราพูดคุยกันเรื่องขนมไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อยากรู้เรื่องกอล์ฟกันบ้างรายการเราเป็นรายการกอล์ฟ
ครับ
โปรเดชเริ่มตีกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมเริ่มตั้งแต่เจ็ดขวบครับ
โอ้โหไม่น่างงถึงได้ดี
ใช่ ก็เล่นเยาวชนเรื่อยมาครับก็เป็นเยาวชนเล่นตอนปิดเทอมอะครับปิดเทอมใหญ่แมตช์หนึ่ง
ครับ ครับ
ปิดเทอมเล็กแมตช์หนึ่งเล่นมาเรื่อยเป็นเยาวชน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเล่นเป็นทีมชาติชุดใหญ่
อ๋อทีมชาติด้วย
ใช่สุดท้ายที่เล่นก็ตอนนั้นไปเอเชียนเกมแมตช์สุดท้ายครับที่ปูซานตอนนั้นปี
สุดยอด ครับ
สองพันสอง
อ๋อ
ใช่ครับแล้วหลัง
เมื่อตอนนั้นอายุเท่าไหร่โทษนะฮะ
ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบ ก็คือจบ จบมหาลัยละ
อ่า
จบมหาลัยพอดี แล้วก็มีเวลาซ้อมมีอะไรก็เลยลองไปลองคัดทีมชาติ
ครับ
ก็เลยโชคดีคัดติดก็เลยได้ไปแข่งเอเชียนเกม
ไม่โชคดีหรอกคุณชิปเบอร์ดี้ลงไกลๆเมื่อกี้ผมเห็นผมจำได้นะเรียกได้ว่าวงสวิงโปรเดชเนี่ยเป็นวงสวิงที่สวยงามมาตลอดผมเห็นมานานแล้วโปรเดชรู้จักกันมานานแล้วทีนี้เนี่ยขั้นตอนเนี่ยที่เขามาเขาตีก็เจ็ดขวบนี่เองท่านผู้ชมถึงได้วงดีขนาดนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้
ครับ <chuckles> ใช่
turn pro ได้อะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือพอเล่นเอเชียนเกมเสร็จใช่ไหมครับผมก็ไปสอบนักบินนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ลองลองไปสอบดูนะครับ
อ๋อ ครับ
ของสายบินพาณิชย์ ปรากฏว่า แล้วสอบได้
ฮะ
นะครับ ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยพลิกผันอาชีพนะจากกอล์ฟมากลายเป็นนักบินนะครับ
ครับ
เข้าบริษัทปี สองพันสี่
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นผู้ช่วยมานะครับ แล้วก็มาสอบเป็นนักบินที่หนึ่งหรือกัปตันนี่แหละที่เราเรียกว่านะครับปี
ครับ
สองพันสิบหก
อืม
ก็ หก ปีที่แล้วครับ จนถึงทุกวันนี้
โอ้โห
ก็เป็นนักบินที่หนึ่งหรือกัปตันนั่นเอง
เรียกได้ว่าโปรไฟล์เยอะมากๆนะฮะก็นอกจากทำขนมแล้วนะฮะเป็นโปรกอล์ฟด้วยเป็นตอนนี้เป็น
นะครับ
teaching pro ใช่ไหมเอ๊ะตอนนี้สอนที่ไหนนะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นสอนเด็กๆ
ครับ ต่อจากเมื่อกี้ครับในเรื่องของการเป็นทางด้านโปรกอล์ฟเนี่ย มีที่มายังไงครับหลังจากที่เราเล่นเยาวชนมาแล้ว
ครับ ก็ตอนนั้นก็คือเข้าไปทำงานที่บริษัทสายการบินแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออ
ครับ
เรารู้สึกเริ่มคิดถึงกอล์ฟมาแล้ว เราอยากจะกลับไปเล่นกลับไปสอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเออก็เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะถนัดนะในการสอนกอล์ฟ
ครับ
ก็เลยไปสอบ
ครับ
Teaching Pro ดูครับ
อ๋อ
ครับ ปรากฏว่าก็ก็ผ่านได้เป็นประกาศนียบัตรมาสอนสอนกอล์ฟนะครับก็
ครับ ครับ
ก็ยังสอนกอล์ฟมาถึงทุกวันนี้ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังสอนอยู่
ใช่ใช่ก็เป็นงานอดิเรก
แล้วคุณไม่สอบทัวร์เหรอพูดถึงว่าเป็น tour player เนี่ยคุณสวิงคุณเนี่ย tour player ได้อยู่แล้ว
ไม่
เพราะคุณเล่นทีมชาติมาแล้วด้วยนะ
ยังไม่เคยใช่ใช่แต่ว่าไม่เคยจริงๆยังไม่เคยสอบ Tour Player เลยครับ ก็อยากเอาจริงๆเลยนะลึกๆก็อยาก
จริงผมว่าคุณไปได้อยู่แล้วนะ
อยากจะไปซ้อมแล้วก็ไปสอบกันนะ
เมื่อกี้ลากยาวจากขอบกรีนลงไปเลยครับเบอร์ดี้ไกลมากๆโอ้หลุมเก้าเทอร์โบ
หลุม หลุมเก้าไงถนัด หลุมถนัด
หลุมเทอร์โบ
<laughs> ใช่แล้วฮะ
นะครับ
ต้องทำ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าผู้ชายคนนี้นะครับเป็นคนที่โปรไฟล์เยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโปรกอล์ฟนะครับเป็นกัปตันสายการบิน และเรื่องขนมที่บอกเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
กระแสตอบรับดีมากแล้วนี่มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมครับเนี่ยคุณทำทั้งสามอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังสอนกอล์ฟอยู่ด้วยถูกไหม
สอนกอล์ฟฮะนี่เดี๋ยวก็ไปสอนกอล์ฟ
เดี๋ยวไปสอนกอล์ฟต่ออีก
ใช่ใช่
นะท่านผู้ชมดูสิคิวแน่นมากแล้วทำขนมตอนไหนฮะ
ก็ส่วนใหญ่จะทำกลางคืนครับ เพราะว่าเพราะว่าธุระกลางวันจะเสร็จแล้ว
ทำกลางคืน
เราพยายามมาเคลียร์ให้ธุระให้เสร็จตอนกลางวัน
อ่า ครับ
กลางคืนเราก็จะมีเวลาก่อนนอนเนี่ยครับ จะได้ไม่ได้ไปแย่งเวลาทางที่บ้านอะไรเงี้ย ก็จะทำกลางคืนเอา
นอนมากี่ชั่วโมง
แล้วแต่ครับ ต้องนอนตุนไว้เพราะว่าตอนไปบินต้องอดนอน
อ๋อเนี่ยเรียกว่าหลายอย่างมากแสดงว่าขนมตอนนี้ที่คุณทำขนมส่งด้วยเนี่ยก็เป็นการ
ใช่
pre-order อย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ คือผมขายอยู่ในไอ้แพลตฟอร์ม Delivery อะครับ ก็คือจะทำสต็อกไว้ที่บ้าน
อ๋อ ครับ
นะครับ มีก็ส่ง มีทำก็ก็ก็มีคนสั่งก็ค่อยออกไปนะครับ อย่างไปบินนานๆอย่างเงี้ยก็จะทำตุนไว้ครับ
อืม จะเรียกว่าวุ่นวายยุ่งเหยิงก็ได้แต่ว่าในมุมนึงก็รวยนะครับท่านผู้ชม
เหมือนกัน โอ้โหไม่ขนาดนั้น
<laughs> อ่ะเดี๋ยวตีกอล์ฟหลุมหน้ากันต่อ
ได้ครับพี่ ไป
โปรเดชครับเรามาสรุปกันนิดนึงเมื่อกี้ท่านผู้ชมครับผมตีกันมาประมาณเก้าหลุมโดยประมาณนะก็เรียกได้ว่าวงสวิงท่านผู้ชมเห็นแล้วนะฮะไม่ต้องไม่ต้องคอมเมนต์เรียกได้ว่าวงสวิงดีมากๆเลยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่น่าเบื่อคือลากยาวๆลงตั้งหลายหลุมท่านผู้ชมเมื่อกี้ถามงี้กี่เบอร์ดี้
เมื่อกี้ สาม
สามเบอร์ดี้
มันต้องมี
ชิปไปหนึ่งพัตอีกสองแล้วเมื่อกี้อีกหลุมหนึ่งนะฮะจากทรายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบหลา ตีเข้าไปใกล้กับผมอีกเหลือมันคันธงกว่าๆเองแบบอะไรเนี่ยตีจากทรายด้วยนะท่านผู้ชมมันไกลอ่ะเป็นระยะทรายระยะไกลเป็นระยะที่ค่อนข้างยาก
ครับ
โปรเดชนี่ถามอีกอย่างซ้อมบ่อยไหม
ก็ อืม เอาจริงๆเลยนะ
อ่า
ซ้อมน้อย ซ้อมน้อยมาก
อ๋อ
คือหลังๆอะเนื่องจากว่าบินก็ต้องด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีขนมมีธุระอะไรด้วยก็ซ้อมน้อย แต่ว่าเราก็อาศัยว่าเราลูกเอาตัวรอด
อืม อ่า
ถ้าถ้าเราผิดพลาด คือเราอะละ
เป็นคนชอบแก้ไข
ถูกต้องนะครับ ใช่ เพราะเราเราตีไม่ออนบ่อยไง
<laughs> คนชอบแก้ไข
เราตีไม่ on บ่อยไง เราต้องพยายาม
อ่า
save ให้ได้ save shot ให้ได้
ครับ
นะครับ ไม่ให้ความเสียหายมันเยอะนะครับก็เป็นพวกนั้นไป
อ่า
แล้วก็เนื่องจากว่าเราประสบการณ์อาจจะเล่นมานานอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็มีประสบการณ์เรื่องการแก้ไขอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเรียกว่าเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยสกอร์ก็เลยอาจจะออกมาไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก
ครับ
นะครับ ถ้าเราไม่อาจจะไม่ได้ซ้อมเยอะอะไรเงี้ย
ครับแต่จริงๆอย่างที่ดูแล้วเนี่ยจริงๆตีเหมือนทัวร์นะท่านผู้ชม
ครับ โอ้โฮขอบคุณครับไม่ขนาดนั้น
ไม่ได้ตีเหมือนไม่ได้ตีเหมือนเป็นแค่เป็นแค่เป็นแค่โปรสอนนะฮะแล้วก็อีกอย่างเอออยากรู้อีกอย่างมากๆเลยในฐานะคุณเป็นกัปตัน
ครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาสองปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหตอนตอนแวบแรกเนี่ย
อืม อืม
มันเรียกได้ว่าคุณสเก็ตบินคุณน้อยลงถูกไหมหายไปเลยด้วยบางส่วน
หายเลยใช่
เงินเดือนหายอะไรหายด้วยอย่างนี้อยากทราบว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงก่อน
ใช่ คือตอนแรกที่ผมรู้ว่ามันมีโรคนี้เข้ามาเนาะ เราก็คิดว่าเออมันมันคงไม่นานหรอกนะเฮ้ย
แป๊บเดียว
ตอนแรกเพราะมันมันปิดแค่บางประเทศเอง ตอนนั้นที่เราบินไม่ได้ก็จะมีไต้หวัน ถ้าจำไม่ผิดนะไต้หวันฮ่องกงอะไรเงี้ยนะจีนที่เราไม่ได้บินใช่
พวกจีนทั้งหลายอ่า
เราก็ เฮ้ยไม่นานหรอก เราก็คิดว่าเออเดี๋ยวก็คงเหมือนโรคซาร์โรคอะไรสมัยก่อนเนาะ
ครับ
ไม่เครียดนะแรกๆช่วงจริงเอ้ยแปลกเลยเออได้หยุดงานอะไรเงี้ยก็สนุกดีทำนู่นทำนี่ฮะมีเวลาว่างทำอื่น
ครับ สบายดี <laughs> โอเค โอเค
แต่พอไปไปมาๆสักสามเดือนก็แล้วหกเดือนก็แล้วเฮ้ยมันจะปีแล้วมันก็เริ่มเฮ้ยตอนนี้มันก็เริ่มเครียดละเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันนานจังแล้วก็ตอนนั้นมันยังไม่มีวี่แววเนาะ
ชักยาว อืม
วัคซีนอะไรก็ยังไม่มีนะครับแล้วก็ก็เครียดละตอนนั้นแต่เผอิญว่าเราก็เลยหาอะไรทำไป
อ่า ครับ
นะครับตอนนั้นก็ก่อนเนี้ยเคยเรียนทำบราวนี่นะครับไปเรียนทำบราวนี่มาเพราะว่าแต่ก่อนเวลาบินเนี่ยผมชอบเอาของมาแจกลูกเรืออะไรเงี้ยครับมันจะได้แบบสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเวลาทำงานแต่ว่าตอนหลังมันก็เบื่อแล้วว่าซื้ออะไรดีก็ซ้ำๆเนาะ
อ่า อืม ครับ
ก็เลยไปเรียนอยากหาอะไรทำที่มัน ที่มันมาจากตัวเราเองอะครับ เลยไปเรียนทำบราวนี เพราะมันก็สะดวกทุกคนกินได้ แล้วก็พกไม่ยาก
มันดูขัดกับคุณมากเลยอ่ะ
ช อืมผมเป็น
คุณเป็นโปรกอล์ฟคุณเป็นกัปตัน
ยังไงครับ
แต่คุณมาเรียนทำขนมอะมันดูท่านผู้ชมว่าแปลก
ใช่ ผมก็มีมุมหวาน
<laughs> มีมุมหวานโอเค
ๆนะเออต้องมีมุมหวานใช่โอ้โถบอกอยู่นะครับ
ดูเสื้อท่านผู้ชมสีเสื้อยังสีชมพูเลย <laughs> โอเค
ใช่ไหมก็เลยบังจบว่า
ครับ
บังเอิญว่า อ่า พอโควิดปั๊บ ขนมมันก็เริ่มลงตัวแล้ว
ครับ
ก็พร้อมขายพอดี ก็ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
โอ้โห
ก็
timing ดีเนาะ
ใช่ มัน ผมว่าโชค อาจจะมีโชคด้วย โชคดีด้วยที่ว่ามันจังหวะเขา
ครับ
ขนมก็ลงตัวพอดี
อืม
ใช่ ก็เลยลองขายดูไม่ได้คิดอะไรมาก
กลายเป็นมีเวลาตอนนั้นเลยมาทำธุรกิจด้านนี้เลย
ใช่ครับ
ซึ่งจะบอกท่านผู้ชมว่ามันมีเรื่องของเรื่องของสื่อตอนนั้นมีลงกี่กี่ฉบับ
อืม โอ้โฮ ตอนนั้น ตอนนั้นหลาย หลายที่ บังเอิญจุดที่เกิดจริง ๆ ก็คือตอนนั้นเอาไปโพสต์ในร้านขายของเป็น group ขายของ Marketplace ในเป็นเฟซบุ๊ก
อ๋อ
group
ครับ
นะ ก็ไปโพสต์ไม่ได้คิดอะไรอะครับ ก็โพสต์เหมือนกับว่าโพสต์หลาย ๆ กลุ่ม ปรากฏว่า เออ คนเขาชอบแฮะ อะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าตอนนั้นอาจจะโพสต์แล้วก็
อืม
เออ เราเป็นกัปตันเนาะ มี Story เราทำขนม อะไรเงี้ยครับ คนก็ชอบ แล้วก็คนไลก์เยอะมากผมก็งง
ครับ ครับ
ๆ นะ ตอนนั้นแล้วเราลงกะว่า เออ เรากะขายนิด ๆ หน่อย ๆ อะไรเงี้ย ก็เป็นจุดเริ่ม พอคนเริ่มชอบตรงนั้นปั๊บ ก็จะมีสื่อเขารู้ นักข่าวก็รู้มาติดต่อขอสัมภาษณ์
อืม
ขอทำให้ดูหน่อย ขอชิมหน่อย อะไรเงี้ยครับ ก็เลยต่อยอดมาเรื่อย ๆ แล้วก็ได้ ได้กลุ่มลูกค้าจากตรงนั้นน่ะ
ครับ
ค่อนข้างเยอะ จนถึงทุกวันเนี้ยพวกลูกค้าก็ยังอยู่
อืม ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ ที่เรายังเหนียวแน่นนะครับ
โอ้โฮ ก็เรียกได้ว่าในเริ่มช่วงนี้ก็จะเริ่มใกล้บินเยอะขึ้นแล้ว
ในรสชาติใช่ ครับ
ทำขนมอีก แล้วคุณไหนจะสอนกอล์ฟอีก
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ดูแลสุขภาพนะครับ <laughs> แยกร่าง
ต้องแยก ตอนนี้จะพยายามแยกร่างอยู่ครับ
ก็ถือว่า
ใช่
โอ้โฮ เรียกได้ว่าทำทุกอย่างเลย แต่ว่าในมุมท่านผู้ชมครับเนี่ยคือเรียกว่าคนสู้ชีวิต แล้วคือจังหวะ timing ของเขาพอดีเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าคนเราถ้าตั้งใจเนาะ ผมว่าทำอะไรอ่ะก็ทำได้ดี
ใช่ เออ เราอย่าไปมัวแบบซึมเศร้าอยู่กับโควิด อะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
เราพยายามหาอะไรทำแก้เครียดอะง่าย
ครับ
ๆนะ
ครับ
อยู่บ้านเฉย ๆ มันก็เครียด
ครับ
หานู่นหานี่ทำครับ อะไรก็ได้
อ่า เห็นไหมท่านผู้ชม
นะ
อันนี้เป็นข้อคิดนะครับ ครับ ยังไงก็ตามครับ วันนี้นะครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอยากจะทราบรายละเอียดของโปรเดชและในเรื่องของการเป็นโปรกอล์ฟเนี่ย วงดีๆแบบนี้ ถ้าคนที่อยากจะมาเรียนกับโปรเดชนี่ติดต่อทางช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ อ่า โทรมาหาผมได้เลยนะครับก็เบอร์เดี๋ยวขึ้นด้านล่างนะครับผมใช่
ครับ ด้านล่างนะครับ
แล้วก็ add LINE จากในเบอร์ได้เลย
โอเค
นะครับผม ครับ
แล้วเรื่องขนมล่ะอ่า
เรื่องขนมก็ อ่า หลัก ๆ ก็จะเป็น ไลน์ Official นะครับ มีตัว แอท นะครับ ก็ชื่อยี่ห้อ Flying Sweet นะครับมี
ครับ
S นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเฟซบุ๊กก็เป็นพิมพ์เป็น Flying Sweet เหมือนกัน
อ่า
ก็เจอทักทายมาได้เลยนะครับ ขนมพร้อมส่งตลอด
ครับ อ่าโอ้โห
นะครับ
เรียกว่าช่องทางทำธุรกิจคุณเยอะไปหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ ก็เรียกได้ว่าบางครั้งผมกำลัง plan กันว่านะครับกับโปรดิวเซอร์ว่าเนี่ยโปรเดชวงดีแบบนี้นะครับ วงสวิงแบบนี้ ชอบแก้ไขแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ชอบแก้ตัวแบบผมเนี่ย
<chuckles>
ผมมั่นใจว่าผมจะเชิญมานะครับ มาทำรายการด้วยกันในช่วงสอนด้วย
โอ้ ยินดีครับ
นะครับ ถ้ามีโอกาสยังไงมาร่วมรายการกันอีกทีหนึ่งนะครับมาสอนเทคนิคการแก้ไข
ครับยินดีครับ
<laughs> ที่คุณถนัดมา
การแก้ไขนะเออ
เพื่อให้ท่านนักกอล์ฟนะครับได้เอาไปใช้นะครับ
โอเค
วันนี้ต้องขอบคุณโปรเดชมากนะครับที่มาร่วมรายการครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับ ขอบคุณพี่อาร์มครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ